สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาตำส้มตำนะคะ ดูค่ะ เราจัดชุดไว้แล้วเรียบร้อย ก่อนอื่นเราจะใส่พริกลงไปค่ะ อันนี้บ่ต้องแบบกะเกณฑ์อย่างเลยเด้อ ตำแบบที่เราตำกินเลยค่ะ <laughs> เพราะว่ากำลังจะกินข้าวนะคะ ซักผ้ามาเสร็จเมื่อกี้ อาบน้ำเสร็จเมื่อกี้แล้วก็ฮ้อนแล้ว อันนี้น้ำตาลนะคะ ใส่ลงไป อันนี้บังกล้องย้ายหนีก่อน นี่ผงนัวค่ะ ในโคกนี่ใส่พริกนะคะ พริกน้ำตาลแล้วก็ผงชูรสลงไปแล้ว นี่เขาสิตำโอ้ยกล้องก็สั่นยึกยักยัก <laughs> กำลังจะหาหม่องตั้งกล้องบ่มีก็บ่ตั้งแล้วเนาะเอาซ้ำนี่แหละเนาะตามธรรมชาติ ใส่มะเขือนะคะ มะเขือเปราะอ่อนๆค่ะ ต้องค่อยๆฝานดูก่อนคันมันอ่อนค่อยเอา คันบ่อ่อนก็บ่เอาจ้ะ บางคนเขาบอกว่าไม่มักใส่มะเขือก็ไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้คือทำให้ดูเฉยๆนะคะว่าอารมณ์ <laughs> สูตรของเราเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เลย ใส่ไปจุกๆนะคะสิได้กัดโกบๆพร้อมไหมนะคะมะเขือเทศค่ะ ตามด้วยมะนาวนะคะ มะนาวช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะ มะนาวมันแรงนะคะ บีบลงไป ไม่ได้ใส่เปลือกนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ เป็นไงคะ แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยเส้น ใส่น้ำปลานะคะ ปลาร้าที่มีใส่ใช้ได้ทุกยี่ห้อ ผสมปนเป๋ไปหมดเลยค่ะ กินได้หมด เพราะเราเอาไหนมาขายแล้วก็กลัวมันเหลือแล้วก็มากินนะคะ น่ากินแท้เด้อค่ะเด้อ สิตักโชว์ เค็ม เพราะลุงมนไม่ชอบส้มตำหวานนะคะ แล้วก็ไม่ชอบส้มตำเปรี้ยว ได้แล้ว มาเด้ เสร็จเรียบร้อย เราจะมาตักโชว์กันเลยนะคะ อาหารกลางวันกินแค่นี้ละค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ส้มตำของเรา ไปกินข้าวนำกันจ้า มาได้ค่ะ